สวัสดีครับท่านที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมมาพบกับท่านที่เคารพทุกท่านเพื่อจะสรุปสถานการณ์ ก่อนการชุมนุมใหญ่ ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งก็ต้องขอเรียนและขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้ที่มีหัวใจรักประชาธิปไตยรักความเป็นประชาธิปไตยรักความเป็นธรรมนะครับอย่าลืมไปร่วมกัน แสดงออกว่าเราไม่ต้องการเผด็จการสืบทอดอำนาจในชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาอีกแล้ว วันนี้ที่ต้องมาสรุปสถานการณ์เพื่อให้ท่านที่เคารพทั้งหลายได้เห็นภาพรวมของสถานการณ์ว่า วันนี้เครือข่ายที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นอย่างไรบ้าง พวกเขาเตรียมการอย่างไร ภาพที่หนึ่งที่จะสะท้อนให้เห็นก็คือด้านมวลชนนะครับ ด้านมวลชนที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น จะแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มมวลชน ที่ได้ประโยชน์ทางธุรกิจ โดยเฉพาะพวกเจ้าสัวนายทุน วันนี้ก็สะท้อนเห็นชัดว่ากลุ่มคนเหล่านี้ได้ถอยห่างจากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์แล้ว คือเขาก็มีที่ปรึกษานะครับเขาก็เห็นว่าโอกาสที่ประยุทธ์จันทร์โอชาจะเป็นผู้นำรัฐบาลต่อไปนั้นโอกาสก็ลิบหลี่ ส่วนกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่แอบอิงกับอำนาจรัฐราชการไม่ว่าจะเป็นแกนนำ ประชาชน ที่ได้ประโยชน์จาก รัฐราชการได้ประโยชน์จากการสืบทอดอำนาจก็พยายามปลุกปั่นให้พี่น้องประชาชน ที่ มีจิตใจ ยัง รัก ยังชอบในแนวทางของพลเอกประยุทธ์เนี่ยให้ร่วมกันมาหนุนพลเอกประยุทธ์ให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป กลุ่มเหล่านี้ก็จะมีลักษณะ ใช้ความเป็นจารีตนิยม เข้ามาชักจูง โดยพยายามที่จะผูกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ว่าเป็นผู้ที่จงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเรื่องนี้เป็นการนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาใช้ประโยชน์ ทางการเมืองที่น่าเกลียดมาก เพราะโดยความจริงแล้ว พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนก็มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกคนนะครับ ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งที่จะจงรักภักดีมากกว่ากันเพราะทุกคนก็ต่างทำหน้าที่คนไทย ทหารก็ทำหน้าที่แบบทหารประชาชนก็ทำหน้าที่แบบประชาชนและทุกคนก็จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันแต่การนำประเด็นนี้มาเพื่อที่จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่คือความผิดพลาด ของกลุ่มจารีตนิยม ที่แอบอิงกับอำนาจรัฐและแสวงหา ประโยชน์ทางการเมืองให้กับกลุ่มตน แต่กลุ่มคนเหล่านี้ก็มีน้อยลงทุกทีนะครับเหลือเพียงแค่ไม่กี่คน ท่านที่เคารพสังเกตได้จากการที่ผู้นำ แนวความคิดทางจารีตนิยมแบบขวาจัด เวลา เปิด เฟซบุ๊ก ไลฟ์บ้างเวลา จัดชุมนุมเราก็จะเห็นนะครับว่าพี่น้องประชาชนเข้าไปร่วมพี่น้องประชาชนเข้าไปดูการไลฟ์สดของแต่ละบุคคลนั้นมีจำนวนน้อยมากนะครับแตกต่างจากพี่น้องที่สนับสนุนในแนวทางประชาธิปไตยนั้นมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นเพราะอะไรครับเพราะเราประชาชนคนไทย รู้ ว่าอดีตเป็นอย่างไรแต่ตอนนี้เราต้องการเห็นอนาคตเราต้องการมีอนาคตที่มั่นคงเราต้องการมีอนาคตที่ดี นั่นคือสิ่งที่พี่น้องประชาชนคนไทย ส่วนใหญ่ต้องการ จึงทำให้กลุ่มจารีตนิยมขวาจัด ที่สนับสนุนเผด็จการสืบทอดอำนาจนั้นขาดความชอบธรรมจึงไม่มีพี่น้องพี่น้องประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วม ตามที่พวกเขาต้องการนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในภาคของ กลุ่มที่สนับสนุนด้านมวลชนให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ทีนี้เมื่อเรามาดู มวลชน ไม่สนับสนุนแล้ว พรรคการเมืองที่ร่วมรัฐบาลอยู่ก็ขยับนะครับ หลังการเปลี่ยนกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยได้สะท้อนให้เห็นว่า เพื่อไทยปฏิเสธอย่างชัดเจนว่าไม่ยอมที่จะจับมือเพื่อจะหนุน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปจะมาด้วยเป็นรัฐบาลแห่งชาติจะชาตินี้ชาติหน้าเพื่อไทยเขาก็ไม่จับมือกับพลเอกประยุทธ์นี่คือเงื่อนไขสำคัญนะครับที่ทำให้ทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์มันเดินต่อไปไม่ได้ ไอ้ที่ส่งคนไปพยายามล็อบบี้เขาไอ้ส่งคนที่พยายามไปเจรจากับเขาว่าดึงเขามาร่วมรัฐบาลเอาพรรคประชาธิปัตย์ออกไปก็ได้ขอให้คุณมาร่วมรัฐบาลแต่มีข้อแม้ว่าพลเอกประยุทธ์จะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปนั้น ข้อเสนอนี้ได้รับการปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงก็ต้องคอยดูกันนะครับว่าเมื่อเดิน ในแนวรัฐบาลที่เอาพรรคเพื่อไทยมาหนุนและนายกรัฐมนตรีชื่อประยุทธ์ต่อไปนี่เดินไปไม่ได้พลเอกประยุทธ์จะทำอย่างไร นี่คือสิ่งที่มันสะท้อนให้เห็นว่าในทางการเมืองนั้น พลเอกประยุทธ์อยู่ในช่วงจังหวะที่ แพ้นะครับ กำลังจะลงจากเก้าอี้แต่ยังไม่รู้ว่าจะลงอย่างไร จะลงแบบทีละสเต็ปค่อยๆลงหรือจะถูกกระชากลงจากเก้าอี้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี่คือสิ่งที่ เอ่อ เราได้จับอาการและได้จับกระแส เห็นว่ามันจะเป็นอย่างนั้น สิ่งที่จะทำให้พลเอกประยุทธ์ถูกกระชากออกจากเก้าอี้โดยเร็ว ก็คือปรากฏการณ์ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่จะถึงนี้ ถ้าหากพี่น้องประชาชนมาร่วมชุมนุมกันอย่างมากมายมหาศาลนะครับ เพื่อที่แสดงว่าไม่เอาแล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่เอาแล้วรัฐบาลสืบทอดอำนาจเผด็จการแบบนี้ ตรงนี้จะทำให้เกิดกระบวนการในการกระชากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลงจากเก้าอี้อย่างรวดเร็วนะครับ จะกระชากอย่างไรนั้น ก็พี่น้องประชาชนไปคิดไปจินตนาการดูได้ แต่ผมจะพูดให้เห็นภาพว่า ยิ่งประชาชนออกมาชุมนุมมากเท่าไหร่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายิ่งถูกกระชากลงจากเก้าอี้เร็วเท่านั้น เมื่อพลเอกประยุทธ์หลุดออกจากนายกรัฐมนตรีแล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมีแต่เรื่องดีๆครับ รัฐบาลใหม่เขาก็จะมา เอ่อ เดินหน้าที่จะแก้รัฐธรรมนูญ ให้พี่น้องประชาชนมาร่างรัฐธรรมนูญใหม่เป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนจริงๆร่างรัฐธรรมนูญเสร็จก็คืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็มาเลือกตั้งกัน เราก็จะได้รัฐบาลใหม่ที่เป็นรัฐบาลจากรัฐธรรมนูญของประชาชน เป็นรัฐบาลของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนจริงๆ อย่าลืมนะครับ วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พี่น้องที่รักประชาธิปไตยต้องการเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นไปร่วมกัน ณ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย พบกัน สิบสี่ ตุลาคมนะครับ สวัสดีครับ